อ่ะมอไซค์กับตัดผม ให้เลือก
ให้เลือกเลือกมอไซค์ครับเพราะมอไซค์นำเรามาตัดผมได้ทุกที่
แล้วนี่ตัดผมมากี่ปีละ
ห้าปีแล้วครับ
รู้สึกยังไงกับอาชีพตัดผมบ้างครับ
มันเป็นแบบศิลปะนะ ชอบอ่ะมันต้องเริ่มจากความชอบก่อนนะ
เออ
มันไม่ได้ทำมันง่ายๆนะ อืมมันกลายเป็นชอบแบบ ทำรู้สึกมันสนุกอ่ะมันเพลินมัน มันไม่มี มึงต้องอย่างทรงนี้ทรงนั้นนะเว้ยแบบมาแต่ละหัวไม่เหมือนกันมันคือแบบ มันคือความท้าทายใหม่ๆของเราอ่ะ
อืม
มันมีความท้าทายทุกวันอ่ะ แต่ผมก็ผมก็เลยชอบแบบตรงนี้เป็นพิเศษ ผมจะถนัดถนัดแนวโอสคูลคลาสสิกมากกว่า ผมว่ามันเป็นสไตล์ของผมด้วยเป็นตัวตนของผมด้วยที่ผมอยากทำไอ้พวกเนี้ย ใช่ ตอนนี้สามสิบผมคิดไว้แล้วผมผ่านงานมาเยอะแล้ว ผมว่าอาชีพนี้แม่งไปยันแก่อะ ผมเห็นหลายๆคนแล้วนะตัดจนแบบมือไม่ไหวอะ <laughs> ตาตูนก็มือไม่ไหวก็แกเลิกก็เลิกตัด ผมว่าอาชีพนี้อิสระแล้ว อยากหยุดอยากทำแม่งอยากตัดตรงไหนก็ได้ขอให้มีมอไซค์มีใจไว้ได้ที่ ครับ มันๆได้มาเจอเพื่อนฝูงด้วย เดี๋ยวนี้ตามกระแสกันเยอะนะผมอยากให้คิดว่าการตัดผมนะมันต้องมาจากใจก่อนอยากชอบก่อนไม่ใช่เห็นเขาตัด หรือว่าอะไรไปทำตามคนอื่นแล้วก็เป็นแป๊บเดียวอ่ะ ผมว่าต้องแบบมาจากใจก่อนเลย ถ้ามีใจเมื่อไหร่มาหาผมเดี๋ยวผมจะสอนให้
เอขอบคุณครับผม
จริงนะผมอยากสอนจริงนะใครใครแบบ
มือไม่นิ่งเหมือนแต่ก่อนเลยยาก
อืม คือผมก็นิ่ง